แล้วคนที่ไปชมเนี่ยจะได้อะไรที่คิดว่าแบบไม่ควรพลาดเลยครับพี่ที่แบบว่าเป็น special สุดๆแบบว่าเออยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยอะ
ไม่ดัง
ขอบคุณครับพี่อ่ะ พอแล้วครับพี่พอแล้วครับรู้สึกพี่ต้นจะสนุกมากๆเลยครับคุณรายการครับช่วยให้กลับไปเล่นที่บ้าน
ใช่ครับผม ขอยืมไปครึ่งนี้ไปเล่นเถอะนะก็
อ่ะตอบคำถามก่อน
นอกจากจะได้ รับความสนุกสนานแน่นอนสิ่งแรกคือได้ฟังเพลงเพราะๆแน่นอนเพลงเฉลียงเราแฟนเพลงเฉลียงนี่ห้ามพลาดเลยนะครับ
ครับ
คนรุ่นหลังก็ห้ามพลาดนะครับฟังได้เพราะว่าเราจะนำเพลงมาเนี่ย ทำใหม่
ใช่
ให้ฟังง่ายแล้วก็เหมาะกับ musical มากขึ้นนะครับนอกจากฟังเพลงเพราะๆแล้วเนี่ยเราจะได้ถึงอารมณ์ของ
อารมณ์
ละครเวทีนะฮะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นสำคัญจุดหนึ่งก็คือเรื่องของบทค่ะ
บทครับ
ครับ
บทละครเวทีเรื่องนี้
เป็นไงครับ มันจะ
สุดยอดมากๆ
แหมแค่ฟัง
ไม่ใช่
comedy ใช่ค่ะ
เมืองตักกะเมืองเอกเขนกก็แบบเจ๋งแล้วเนาะได้
ครับ
ใช่ค่ะเราต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ความ Fantasia ที่ดูแบบเหมือนเกินจริงสองฟากอะไรแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นอีกมันมีความ
มีอะไรคะช่วยเล่าให้หมดเลย
อ่ะ
โอ้จะบ้าเหรอแล้วเราจะไม่ได้ไปดูยังไงล่ะ
มันเป็น comedy
ครับ
ที่รวมความประทับใจรวมความซึ้งรวมความเศร้าทุกอย่างไว้หมดอะค่ะ
อ๋อคือมีทุกแบบบทบาทเลย
เข้าไปนี่ ใช่เข้าไปหัวเราะก่อนใช่ไหมคะสักพักก็ร้องไห้
ใช่ ครับ
ร้องไห้เสร็จก็มาหัวเราะใหม่
แล้วไงต่อครับ
แล้วร้องหัวเราะใหม่ก็ไปร้องไห้อีกรอบหนึ่ง
แล้วไงต่อครับ
เออคล้ายๆพี่คิวเนี่ยค่ะเดี๋ยวสักพักก็ร้องไปมาร้องไห้
เอาล่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วเนี่ยน่าสนใจมากยังไงก็รีบซื้อบัตรนะคะบัตรราคาไม่แพงเลยคุ้ม
น่าสนใจจริง
ครับ
ค่าสุดๆ
มี 2,500 บาท 2,000 บาท 1,500 บาท 1,000 บาท และ 800 บาทครับซื้อได้ที่ www.v-booking.com นะครับใครที่ยังไม่มีบัตรก็หาไปซื้อได้เลย
V V นี่คือ W E
ครับ WE นะครับและขีดแล้วก็ Booking นะครับตรงตัวเลยครับ BOOKING ครับ
ครับ
นะฮะตอนนี้เราพูดคุยกันแค่นี้แต่ว่าตอนนี้เราได้รับสายหน้าไมค์แล้วสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเค้กค่ะ
ชื่อน้องเค้กนะครับทำไมถึงทายว่าข้างพี่ Mint กับข้างพี่อลิสชนะครับ
พี่เขาน่ารัก
อ้าว เฮ้ย
ๆเดี๋ยวมาตอนนั้นไป
นี่ไม่ถูกต้องนะนี่คือพี่คิวอยู่กับ The Master คนแรกของประเทศไทยนะ
ดูอลังการมากเลยนะฮะ
ครับ
เวอร์ไปนะ
คือ น้องเค้กครับน้องเค้กไม่ถูกต้องเลยพี่คิวงงนะเนี่ย
เขาทายถูกแล้วเขาบอกว่าฝั่ง
โอเค
เอาอย่างนี้ดี
อ่ะ
ได้
กว่า
น้องเค้กทายถูกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแผ่นป้ายดีกว่าครับน้องเค้กครับ
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
น้องเค้กครับตอนนี้แผ่นป้ายของเราครับมีหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข8และหมายเลข9ครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะของรางวัลใหญ่ออกไปแล้วบ๊วยเค็มนะ
ครับ โอ้มีบ๊วยเค็มกับบัตรเติมเงินชูมูฟ50 บาทออกไปแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ ยังเหลือของรางวัล
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่ง
นั่นคือโทรศัพท์มือถือซัมซุงครับ
ใช่
มาเอาเบอร์ไหนดีครับน้องเค้กครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์1ขอให้ได้รางวัลที่1นะจ๊ะน้องจ๋าถ้าพร้อมแล้วอลิสาและนาคุณลุยเลย1
สอง
พี่ต้นกด
ไม่ได้
ไม่เข้าเสียงไม่เข้า
เสียงไม่เข้าเหรอเสียงไม่เข้าเหรอ
คิวอลิสไม่เกี่ยวพี่ต้นกด
เปล่าเสียงไม่เข้าเสียงอะไรต้องเสียงสวย
อ่ะ โอเค
อ่า
1 2 3ป้า นี่โอ้
ได้สบู่
สวย
แพงมากเสียงน่ารักน่ารัก
นี่นะครับ
สบู่เซเว่นเดย์
น้องเค้กครับรับไปเลยนะครับก็คือสบู่จากเซเว่นเดย์นะครับทั้งหมด7ก้อนเอาไปใช้กันให้แบบว่าถู
ใช่ ใช้7 วัน ถูไปเต้นไปนี่คือตัวอย่างค่ะ
ภาวะโลก นี่ฉันก็บ้าตามเธอนะเนี่ยรับไปเลยครับน้องเค้กครับขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมสนุกกับรายการสยามเด็กเล่นนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ระหว่างนี้ครับพี่ต้นพี่ Mint ครับเดี๋ยวเราจะมีเกมต่อไปให้เล่นอีก
แล้วมีเหรอเนี่ย
มีครับต้องบอกว่ารายการของเราแจกกันแบบสถานครับแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเหมาะสมกับว่าเป็นรายการสด
ระหว่างนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยหนึ่งคำถามกับพี่ต้นพี่ Mint แล้วกันถามว่าอยากให้พี่ต้นพี่ Mint
ครับ
ทำไม
ไม่ก็ยังคือพี่ต้นกับพี่ Mint ยังอยู่ไงแต่ว่าผมงงกับจังหวะเมื่อกี้เฉยๆจะให้พี่ต้นพี่ Mint โปรโมทนิดนึงกับ musical นี้ครับ
หนูว่าไปอยู่นู่นอาจจะดีที่สุด
เอากลับไปคืนเจ้าของดีกว่านะฮะก่อนคืนนะฮะ
นะครับ
ก็
เดี๋ยวให้พี่ต้นกับพี่ Mint ครับ
อันนี้ครับจริงจังนะครับก็สำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะครับพวกเรา
เชิญชวนจริงจังหน่อย
AF ทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นต้น Mint เองแล้วก็ตัวพี่บอย โบพี่นัทนะฮะไอ้
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
แล้วก็พี่บอยตั๊ดแล้วก็
พี่บอยตั๊ดแล้วก็ตีนะโอ้โหมีเยอะแยะมากมายนอกจาก
ตี ค่ะ
บอยตัสนี่เดี๋ยวอาจจะงงครับคือบอยจากตัสสู้ฟุต
ถูกต้องบอย AF3 นั่นเองนะ
แล้วรวม
ครับ
ครับนอกจากพวกเรา AF ก็ยังมีนักแสดงแบบว่ากิตติมศักดิ์
ใหญ่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ
คุณเหมียวประวันรัตน์
ใช่
ใช่แล้วค่ะพ่ออีท
พ่ออีท
พ่ออีท
พี่เอก
อโย
อโยโหแต่ละคนแน่นๆทั้งนั้นแล้วก็ตลกมากๆสนุกมากๆค่ะรวมถึงทีมงาน
ครับ
Workpoint ที่ทำงานได้เต็มที่มากๆแล้วก็บทละครรวมถึงเพลงของเฉลียง Musical ค่ะเอ้ยเอาหนูยากอีกแล้ว
ใช่ครับ อ่ะ
รวมถึงบทเพลงของพี่วงเฉลียงนะคะยังไงแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นละครเวทีอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามชมสำหรับปีนี้
เออ ครับผม
ก็คงไม่เสียดายบัตร
สำหรับช่วงนี้ครับประเทศไทยเครียดไง
ยังไงก็ต้องมา
ครับ
ก็ต้องมาดูอะไรที่แบบว่าผ่อนคลาย
เครียดกว่าฮะ
ครับ
ผ่อนคลายได้เสียงหัวเราะกลับไปนะครับนอกจากได้เสียงหัวเราะแล้วเนี่ยจะได้ข้อคิดกลับไปแน่นอน
อะไร ค่ะ
แน่นอนนะครับแต่ว่าพี่ต้นกับพี่ Mint ก็ยังไม่ไปนะยังอยู่กับเราครับกับรายการสยามเด็กเล่นนะแต่ตอนนี้เรามีหนึ่งเพลงครับพี่เพลงจาก
ครับ
The Master คนล่าสุดของประเทศไทยครับ ชื่อเพลงอะไรครับพี่
คนที่พร้อมให้เธอครับ
เอ้ยอยากฟังเปล่าอยากฟังขอเสียงหน่อย
ทำงานเต็มที่